การอบรมหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง หรือมสรุ่นที่ สิบหก จัดโดยมูลนิธิจัดการเพื่อความมั่นคง โดยมีพลเอกจรัญกุลวณิชเป็นประธานมูลนิธิ และพลเอกดรมารุตปัชโชตสิงห์ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง อาจารย์ลดาวัลย์ชูช่วยกรรมการอำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง มูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคง ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อ Mind Map กลับมุมคิดเริ่มต้นจากจุดจบ ว่าปัจจุบันมีหลายองค์กรนำ Mind Map ไปใช้พัฒนาบุคลากรให้มีกระบวนการความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้และเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จได้ทางนี้ Mind Map เป็นเครื่องมือที่ช่วยจัดการข้อมูลในสมองให้เป็นระบบ เรียบเรียงข้อมูล เชื่อมโยงความรู้ประสบการณ์ ไปถึงทัศนคติมุมมอง สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดให้เป็นรูปธรรมและจับต้องได้กำหนดทิศทางเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจน นอกจากนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทำงาน บริหารงาน บริหารคนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้น Mind Map จึงเปรียบเสมือนกับ จี พี เอส เป็นเครื่องมือนำทางสมอง สะท้อนความคิดและจับต้องความคิดได้ โดยใช้ภาพ สี เส้น คำ สัญลักษณ์ มาช่วยเรียบเรียงความคิดให้เป็นระบบ ผ่านการจดบันทึก คิดเป็นระบบ จำได้ดี ต่อยอดได้สำหรับวิธีการเขียน Mind Map มีองค์ประกอบ สาม ส่วนด้วยกันค่ะ นั่นคือหัวเรื่อง ประเด็นหลัก ประเด็นรอง โดยให้คำนึงถึงกฎ ห้า ข้อ ประกอบด้วยเส้น สี สัญลักษณ์ สร้างสรรค์ และข้อความสั้น ส่วนการอ่าน Mind Map ให้อ่านตามเข็มนาฬิกา โดยควรคำนึงถึงการเขียนประเด็นหลักให้หมดก่อน แล้วถึงจะตามมาด้วยประเด็นรอง นอกจากนี้เทคนิควิธีการจำที่ได้ผล นั่นคือใช้วิธีการจดและทวนซ้ำค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อสถานการณ์คุณธรรมในสังคมไทย ว่าปัจจุบันจิตสำนึกเสียหายทั้งประเทศ โดยเฉพาะสำนึกของพ่อแม่ผู้ปกครองแย่กว่าตัวเด็ก วิถีชีวิตเปลี่ยนไปใช้เงินเป็นตัวตั้ง วัตถุบริโภคนิยม ทำให้ต้องตั้งข้อสังเกตอะไรเกิดขึ้นกับจิตสำนึกคุณธรรมในสังคมไทย และจะหาวิธีการในการรับมือแก้ไขอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งระหว่างวัย เพราะคนรุ่นใหม่จะเป็นสังคมเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียมีบทบาทในชีวิตมากขึ้น ขณะที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ หลักการในการสร้างเครื่องมือดัชนีชี้วัดคุณธรรม ประกอบด้วยคุณธรรมถูกถอดรหัสมาเป็นกลุ่มที่จับต้องได้กลุ่มพฤติกรรมถูกสะท้อนด้วยพฤติกรรมตามช่วงวัยในวิถีชีวิต เป็นแบบสำรวจด้วยการประเมินตนเองจากภายใน ดัชนีชี้วัดคุณธรรม ห้า ด้านประกอบด้วย พอเพียง วินัย รับผิดชอบ สุจริต จิตสาธารณะ และกตัญญูค่ะ สถานการณ์คุณธรรมสังคมไทยในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เมื่อพิจารณาออกมาเป็นรายข้อก็พบว่าในแต่ละช่วงวัยมีบางข้ออยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงและมีแนวโน้มลดลงเช่นช่วงวัย สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปีเรื่องวินัยรับผิดชอบการยอมรับและปฏิบัติตนตามบรรทัดฐานทางสังคมข้อคำถามฉันไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎจราจรทุกครั้งถ้าหากมั่นใจว่าไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับตนเองและบุคคลอื่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามสอง เรื่องสุจริตการยืนหยัดในความถูกต้อง คำถามคือ เมื่อรู้ว่าเพื่อนกระทำผิดกฎหมาย ฉันไม่กล้าที่จะไปแจ้งตำรวจ เพราะไม่ใช่เรื่องของฉัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่สาม ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าห้าหรือช่วงวัย ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี เรื่องวินัยรับผิดชอบการควบคุมตนเอง ข้อคำถามคือ ฉันจะโต้แย้งทันทีที่มีความคิดเห็นต่างกับผู้อื่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าเจ็ด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก เรื่องกตัญญูการละอายต่อการกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ข้อคำถามคือ ฉันวางเฉยเมื่อรู้ตัวว่าตนเองกำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหนึ่ง ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่ และในช่วงวัย สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป เรื่องวินัยรับผิดชอบ การยอมรับ และปฏิบัติตนตามบรรทัดฐานทางสังคม ข้อคำถามคือ ฉันใช้ชีวิตตามอารมณ์ของตนเองเป็นหลัก โดยไม่สนใจกฎระเบียบของสังคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดแปดห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเจ็ด ซึ่งผลจากการสำรวจด้วยเครื่องมือทุนชีวิต การประเมินพลังบวกของระบบนิเวศในสังคมไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่า สาม ช่วงวัย อายุ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปี อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี และอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป อยู่ในระดับดีค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดวกล่าวได้ว่าจากผลการสำรวจดังกล่าว พบประเด็นสำคัญที่จะนำไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบาย และเตรียมนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ได้แก่การสำรวจสถานการณ์คุณธรรมด้วยดัชนีชี้วัดคุณธรรมและทุนชีวิต ครอบคลุมทุกพื้นที่รายจังหวัด เพื่อให้สามารถวางยุทธศาสตร์การพัฒนาทุนมนุษย์ในมิติทางด้านคุณธรรมเสนอตัวอย่างแนวทางในการพัฒนาคุณธรรมด้านวินัย โดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์และอิทธิพลของสื่อในการปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือ mindset ด้วยการยกประเด็นคุณธรรม โดยใช้วินัยจราจรและการจัดการขยะเป็นประเด็นร่วมในการปฏิบัติการของสังคม และเป็นแบบแผนพฤติกรรมในการปลูกฝังส่งเสริมคุณธรรมในระดับไมโครซิสเต็ม ส่งเสริมให้เป็นระบบ